เครื่องขยายเครื่องนี้นะครับเครื่องขยายเครื่องนี้ไม่ดังนะครับ ไม่ดังไปข้างหนึ่งนะครับลูกค้าบอกว่ามันไม่ดังไปข้างหนึ่ง ผมก็ยังไม่ได้ลองเครื่องหรอกผมจะแกะดูซะก่อนนะครับ ว่าไม่ดังไปข้างหนึ่งนี้มันเป็นเพราะอะไร น็อตมันก็ไม่ค่อยดีไป โอ้โหนะครับนะ ภาคขยายเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นทรานเตอร์ปกติแล้วเป็นสามศูนย์ห้า สองเก้าห้าตัวนี้อ่า เขาได้เปลี่ยนเป็น ไบโพล่าตัวใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในส่วนนี้ ไม่น่าจะมีปัญหาง่ายๆนะครับเครื่องนี้ต้องทนทานแน่ๆสังเกตจากฝุ่นนะครับเพื่อนเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นผมจะลองต่อลำโพงเข้าไปดูมันเป็นเพราะอะไรมันไม่ได้ใช้นานวอลลุ่มมันเสียหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวผมต่อสายลำโพงเข้าไปก่อน ต่อสายลำโพงเข้าไปเปิดเสียง
สู้เพิ่นนั้นแฟนเขาเห็นแฟนเราแต่ยังเห็นมาทางได้นอน้อง
เสียงแหบนะครับเสียงแหบ
แม่แล้วแม่แล้วนางพี่น้องบอกให้เอานั่นผัวสองมองน้ำนั่นกินกองบอกให้เอาดอกผู้สอนนางก็เราก็แม่นแล้ว เดี๋ยวนี้ฟังเบิ่งแน่นั่นพี่น้องสาวหมอลำมันเล่าเบาเอาพวกไปมันลำบากน้อยพันยากบอกอันนั้นโนบันลูกนั่นอันนี้เที่ยวสีอยู่ยังคืน อันโนสาวหมอลำนั่นเล่าเบาสิหาลำนั่นกินจางหาสาขางเลี้ยงอีแม่นางบ่แฟนหนึ่ง เดี๋ยวนี้สี่ห้าลำนั่นรับจ้างนั่นพ่อเลี้ยงสิที่บัง เดี๋ยวนี้แม่นมอน้อนั้นพี่น้องท่านผู้ฟังนั้นฟังไปไปเห็นดีแล้วนำแน่บ่มีแนวดอกเจ้คนสิทนได้บ่ละนาง บุญเส้นจังสีแล้วนั้นบ่น้องจ้างก็อยู่ดอกบ่ได้หน้าแม่ใหญ่บ้านเล่าหิวบัดเราเป็นดอกตาคิวจีสันเส้นเจ้าเย็นอย่าง เอาเด้อขั้นบ่มีนั่นแนวไทย
โอเคทีนี้มันเป็นไฟข้างที่เป็น ดี ซี ขั้วบวกออกลำโพง ก็แสดงว่าในส่วนของขั้วบวกนั้นทำงานทรานเตอร์ในส่วนของขั้วลบหายไปใช่หรือไม่ ว่ามันมีเสียงรบกวนไป ทีนี้เราก็มาวัดดู อ่าตัวไหนที่มันทำให้เกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ได้มันมีไม่กี่ตัวเลยที่มันจะเสียหนึ่งตัวสองตัวด้านนี้ดีแน่ๆเพราะว่าด้านนี้ซีกบวกมันออกอยู่ไฟมันออกอยู่แต่ว่าซีกลบมันออกต่ำใช่ปะนี่คือการวัดไฟนะผมเล่าให้ฟัง นี่ทีนี้เรามาวัดดูทรานซิสเตอร์ด้านนี้นะดูฝั่งนี้นะดูฝั่งนี้ฝั่งฝั่งสามศูนย์ห้าห้าเนี่ยสามศูนย์ห้าห้าเนี่ยนะอ่ามันจะเป็นยังไงนะเฮ้ยมันจริงปะวะเออจริงนะมันซีกลบมันออกต่ำนะต้องสามศูนย์ห้าเดี๋ยวงงอีกนะครับถ้าเสียงเสียงรบกวนเยอะนะครับเอาดูทรานซิสเตอร์ทรานซิสเตอร์ฝั่งนู้นไม่เป็นไรแน่นอน นี่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ดีไหมโอ้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ดีเห็นไหม เพื่อนเห็นเข็มไหมเห็นเข็มมันชี้ขึ้นมันต้องเท่ากันนะนี่ B B C เห็นไหม B C เห็นไหมสิบโอห์มเห็นไหม B E เห็นไหม B E สิบโอห์มเห็นไหมทรานซิสเตอร์ดีเห็นไหมผ่านเห็นไหมแล้วทีนี้มาดู R R ตัวนี้ R ตัวนี้ศูนย์จุดเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ก็ไม่ขาดเห็นไหมแจ๋วทีนี้มาดูตัวได ตัวไดคือตัวไหนตัวไดคือตัวเนี้ยอ่าตัวไดคือตัวเนี้ย ทำไงจะวัดได้แฟบ เห็นไหมพับลง อ่า เป็นชนิด N หรือเป็นชนิด E วะ P วะเนี่ยโอ้หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์เป็นชนิด P อ่าดูหนึ่งเห็นไหม B B C หายไปเห็นไหม B C ไม่มีเลยเห็นไหม B E เห็นไหม B C B E เห็นไหมโอ้โหเจ๋วเลยสะดวกเลยทรานซิสเตอร์เอ่อ บี ดี หนึ่งสี่ศูนย์ตัวนี้พังมาที่เรียบร้อย เห็นไหมเห็นง่ายเดี๋ยวมาดูตัวนี้บ้างนี่จะเปรียบเทียบให้ให้ดูเปรียบเทียบให้ดูการวัดทรานซิสเตอร์ในวงจรเปรียบเทียบให้ดู เห็นแล้วตัวเสียเห็นแล้วนะ ทรานซิสเตอร์ไดขาดนะเดี๋ยวมาดูตัวนี้บ้างนะครับ B C B E เห็นไหมมันขึ้นขึ้นเท่ากันสองข้างใช่ปะ เห็นไหมครับเห็นไหมเดี๋ยวมาดูตัวนี้บ้างเอาชัดๆเลย อยู่ไหนวะ บังนะ อ่า B C เห็นไหมมันขึ้นแค่นี้ B E เนี่ยทรานซิสเตอร์ไดตัวนี้ขาดเรียบร้อยแล้ว บี ดี หนึ่งสี่ศูนย์เพื่อนเปลี่ยนเลย เนี่ยผมก็จะทำการเปลี่ยนตัวนี้นะเอาเพื่อนนะ เนี่ยเอามาดูก่อนดีกว่าก่อนจะถอดออกมาเนี่ย ดูกันก่อนนี่เห็นไหม นี่มันคงร้อนมากโอ้คงร้อนมากเลยนี่นะนี่มันพังแล้วมันมีอะไรข้างในอ่ะ โอ้ เห็นมีอะไรเลย โอเคนะครับแกะออกมาเปลี่ยนนะ บี ดี หนึ่งสี่ศูนย์นะครับแล้วทีนี้เพื่อนก็จะได้เปิดเพลงฟังกันแล้วล่ะ นะครับ เป็นไงครับ เราต้องวัดไฟนะเพื่อนนะวัดไฟหรือมันก็จะเห็นเอาแล้วทำไมมันยังดังอยู่มันดังนะมันดังข้างเดียวเสียงแหบไงออกแต่ซีกบวกนะซีกลบไม่มี เห็นไหมเป็น ดี ซี ขึ้นเลยเห็นไหม ตามปกติมันจะวัดไม่เห็น ดี ซี ไงถ้ามี ดี ซี ขึ้นแบบนี้ดูเลยนะครับ ดี ซี ซีกบวกมันออกซีกลบมันหายไปไง นะครับเข้ามาดูซีกลบของมันนะแล้วทีนี้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้มันก็ขาดอยู่ไง หนึ่งสี่ศูนย์โอ้ยเล็บดำ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ศูนย์เป็นชนิด พี เอ็น พี นะครับ พี เอ็น พี เด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ พี เอ็น พี เป็นแบบนี้นะเพื่อนเวลาวัดนะครับ สีแดงอยู่ขา B เด้อ นะครับขา B อยู่ด้านนี้ B C E เห็นไหม B C เห็นไหม B E เห็นไหมโอ้เท่ากันเลยเจ๋วมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมต้องใส่เข้าไปครับมันต้องสุดยอดแน่ๆนะเพื่อนด้วย มันต้องดังดีแน่ๆแล้วผมว่าเออเพื่อนกำลังลุ้นนะครับเออโอ้ย นะครับโอเคครับบัตรกี แล้วทีนี้มันก็ดังดีแน่ๆนะมันต้องไปปีนยังมันขึ้นมากระดอดนะครับพี่น้องเอ้ยในซ้ำนี่ก็พอละ สาซ้ำสิไปเปิดฟังปีใหม่นี่ซ้ำนี่ก็คักอยู่ได้นี่ <laughs> นะครับเดี๋ยวผมบัตรกีก่อนนะเพื่อน มุมบัตรกีมันยากมันต้องพลิกด้านนี้มุมกล้องคงจะถ่ายไม่ได้โอเคผมบัตรกีก่อนนะผมจะมาเล่าสู่เพื่อนฟังนะครับ จริงๆแล้วมันมีการเทคนิคการวัดไฟเยอะแยะมากมายนะครับ ที่วิดีโอ สิบเปอร์เซ็นต์ ในงานช่างอิเล็กทรอนิกส์ถูกเผยแพร่ให้เพื่อนได้ดูได้ชมกันครับ มากกว่านี้ไม่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ พอแล้ว แค่นี้หัวก็ระเบิดแล้ว ไปบัตรกีดีๆนะครับ อย่าให้มันเอียงเหมือนผมดำนะ <laughs> มัน มันเอียงแล้วมันจะเสียงไม่ดี ไม่ใช่นะครับได้คือเก่ามันนะเพื่อนจะเอามาห้อยไว้ตรงไหนว่าดังคือเก่านะอ๋อแต่มัน เขาเรียกอะไรครบวงจรนะครับเพื่อน อืม คลิปวิดีโอช่างวิทย์เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ ถ้าซ่อมเสร็จแล้วเปิดเพลงให้ฟังด้วยเนี่ยนะครับเป็นแบบนั้นนะครับไม่ใช่ธรรมดาจริงมีเพลงฟัง เพลงกับเพลงเก่าแหละครับหมอลำนะครับหมอลำ ปั๊บนี่เห็นไหมครับนี่สัญญาณอินพุตมันขาดออกจากจุดนี้จริงๆแล้วมันขาดออกจากนี่นะ <laughs> จริงๆแล้วก็อยู่นี่แหละครับ คูณหน่อยนะครับ โอ้ยมันไม่เห็นเลยเนี่ย มันไม่เห็นนะครับ <laughs> ผมพูดไปมันไม่ได้มันไม่เห็นช่างมันเถอะนะครับแค่สัญญาณอินพุตนะครับอู้ทำไมมือสั่นอย่างนี้วะเนี่ยโอ้ย จริงๆแล้วลืมกินข้าวในเช้าเนี่ยมือสั่นนะครับ แมนว่า <laughs> ยังไม่ได้กินกาแฟเลย งบซื้อกาแฟหมดแล้วช่วงนี้ เลยไม่ได้กินมานี่สองวันแล้ว นะครับ เห็นไหมครับเพื่อน เวลาทำงานแล้วมันก็ ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ แค่เคี้ยวหมากแหลก เอาเลยเนาะ โอเคนะครับ เพลงปิดเพลงปิด ดู ดูนะ ดู ดู ดี ซี ดู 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 เอซี
เดี๋ยวนี้เพิ่นว่าแกมันเปื่อยเลยเคยบ่ลงนั่นคน
วัดตรงขั้วออกลำโพงนะ
บุญเชิญแม่นบ่โนนั่นมองน้องเคยบ่ลงนั่นแม่เฒ่าคุยบ่ลงนั่นพ่อเฒ่าที่เที่ยวเอาตั้งแต่
นี่คือ นี่คือ เอ ซี แล้วทีนี้มาดู ดี ซี มันต้องไม่มี ดี ซี ออกมาแล้วนะ ทีนี้มันทำงานได้สองข้าง มันต้องไม่มี ดี ซี แล้วนะ ดูนะ
เห็นแฟนเอาแต่ยามเห็นบัดลำที่นอน
ดู ต้องวัดเหมือนวัดขั้วลำโพง มันเป็นแบบเนี้ย
แม่นบ่แม่นบ่โนนั่นพี่น้อง
เห็นไหม
ใส่เอานั่นผัวซ้อนนอน
ทีแรกเห็นไหม ดี ซี มันเนี่ยขึ้น ขึ้นสูงเห็นไหม แล้วทีนี้ดูข้างที่ขึ้นสูงข้างที่ขึ้นสูงคือข้างที่มันทำงาน
เดี๋ยวนี้ฟังเบิ่งเดนั่นพี่น้องสาวหมอลำมันเล่าเบาเอาผัวไปมันลำบาก
มันเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนเอ้ย
นั่นน้อยบรรลุนั่นนั่นนี่เที่ยวสีอยู่
ถ้าถ้าเป็นเครื่องขยายเสียงแบบนี้ในการวัดไฟวัดแบบนี้ล่ะนะครับ ลองเอาไปใช้ดูลองเอาไปทำดู แล้วเพื่อนก็จะค้นหาจุดเสียได้ในเร็วไว
อันนึงสาว
ชั่วเขี้ยวหมากแหลก
ที่หาลำนังกินจางหาสัตว์ต่างเลี้ยงกี่แม่นางบ่แฟนหนึ่ง
มันเป็นแบบนั้น ถามว่าวิชานี้ได้แต่ใดมาช่างวิทย์เล่าให้ฟัง
เดี๋ยวนี้สี่ห้า
เอาไปทำมาหากิน วิชาถ่ายทอดไปเอาไปทำมาหากินนะเพื่อนนะ
แม่นบ่โนนั่นพี่น้อง
โอ้ย ไปละค่าเคี่ยวหมากอยู่ตั้งโดนแล้ว เอาไปทำมาหากิน เอาไปเลี้ยงครอบครัว เอาไปประดับความรู้ เอาจริงนะ สิ่งที่ทำลงไปนี่คือการถ่ายทอดความรู้พลังยุทธเลยเนี่ย
บุญเชิญ
หาไม่มีในหนังสือนะเนี่ย เพราะว่าหนังสือมันไม่ได้เป็นภาพและเสียงแบบนี้ไง
บัดเราเป็นดอกตาคิวที่สันเส้นเจ้าเย็น
โอเคนะครับผมก็คงจะมีงานอีกเยอะเลย ไอ้นี่อะคริลิกบ้าบอคอแตกอะไรนี่ก็ไม่ได้การแล้วเนี่ย ก็คงจะหาเปลี่ยนให้เขาอยู่
เอาเด้อขั้นบ่มีนั่น
โอเคนะครับเนี่ย ผมประกอบก่อนเดี๋ยวทำความสะอาดแล้วเอาอะคริลิกอะไรมาใส่เดี๋ยวเราไปฟังเพื่อนนะ โอ้ไฟคืองามเลยวะ
เดี๋ยวนี้สี่ห้าลำนั่นหลับจางเงินพ่อเลี้ยงสีสีบัง
อ่าเสร็จแล้วนะครับนะเสร็จแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับช่างวิทย์เรื่องทาต้องจากไปก่อนดีกว่านะครับนะ
แม่นบ่โนนั่นพี่น้องท่านผู้ฟังนั้นทั้ง
พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
มีแนวดอกแง่คนสิทนได้บ่ละนาง